โอ้ยหมานครับพี่น้องครับผม พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นยามมองนะครับ อยู่บ้านบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้หมานขนาดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับหมานครับ ถืออีกแล้วพี่น้องคุณ ถืออีกแล้วพี่น้อง โอ้ถือหลายครับหมานครับพี่น้องครับ โอ้ โอ้มองหันก็หลายครับพี่น้องครับถือหลายครับพี่น้องครับพุ่น โอ้แน่นอนแน่นอนหมานแห้งพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้องครับก็เป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮานะครับในการทำมาหากินนะครับพี่น้องครับยามมองครับมื้อนี้ อยู่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ